ไปดูผลงานนักเรียนในการสร้างเกมตะลุยอวกาศด้วยโปรแกรมสแครช
เอเลี่ยนหลบอุกกาบาต
กันค่ะ ว่าผลงานของแต่ละคนจะมีความคิดสร้างสรรค์มากน้อยแค่ไหนไปชมกันเลย
เด็กชายอลิธารพันธ์อลิยะ เด็กชายสรพิษ ชัยวุฒิ เด็กชาย พร เด็กชายพร
หมีหลบน้ำผึ้ง
เด็กๆห้ามเดินผ่านทางนี้นะครับเดี๋ยววิ่งงานก่อน
หนูบอกแล้วครู
หมีหลบน้ำผึ้ง
มันเป็นทางทฤษฎีสูง
อันนี้ชิมได้ไหมแจ๊
หลบหลบ
อันนี้คือลงตั้งชื่อแล้วก็บอก
หลบหลบ ระวังระวัง ลองให้มันชนดิ ชน